สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมติวตวอรเหนงนะครับในคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านมาฝึกทําในส่วนของแนวข้อสอบกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราช,ชอาณาจักรไทยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกฎหมายหนึ่งนะครับที่ใช้ในการสอบในส่วนของภาคกท้องถิ่นนะครับสําหรับน้องๆที่จะสอบท้องถิ่นในครั้งนี้แล้วก็สําหรับสายงานผู้บริหารท้องถิ่นที่จะสอบภาคกเช่นกันนะครับก็จะ ต้องเจอในส่วนของกฎหมายฉบับนี้เช่นกันนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับข้อแรกครับข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของพวงชนชาวไทยกอไก่ป้องกันประเทศขอไข่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดคอควายรับราชการตามที่กฎหมายบัญญัติงองงูถูกทุกข้อข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของพวงชนชาวไทยนะครับลองตอบกันมานะครับกอไก่ป้องกันประเทศขอไข่ ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดคอควายรับราชการตามที่กฎหมายบัญญัติและงองงูถูกทุกข้อนะครับข้อนี้ผมขอเฉลยแล้วกันนะครับก็ตอบคอควายนะครับเดี๋ยวจะได้อธิบายทุกท่านได้เข้าใจนะครับว่าทําไมคอควายถึงไม่ใช่หน้าที่ของพลชนชาวไทยนะครับซึ่ง ในส่วนของหน้าที่ของพง์ชนชาวไทยนะครับอยู่ในหมวด4นะครับและก็อยู่ในมาตราที่50นะครับซึ่งมาตราที่50นะครับเขากล่าวว่าบุคคลครับมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับหพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับสป้องกันประเทศพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ ผลประโยชน์ของชาติและสาธารณสมบัติของแผ่นดินรวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณ,รณภัย 3. ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด 4. เข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ 5. รับราชการรับราชการทาหารตามที่กฎหมายบัญญัติ 6. เคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีรภาพของบุคคลอื่นและไม่กระทําการใดที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยกหรือเกลียดชังในสังคม 7. 7. นะครับไปใช้สิทธิเลือกตั้งหรือลงประชามติอย่างอิสระโดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสําคัญ 8. ร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อมรัพยากรธรรมชาติความหลากหลายทางชีวภาพรวมทั้งมรดกทางวัฒ ธนธรรม9เสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติ10ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบเราก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของหน้าที่ของปวงชนชาวไทยมีทั้งสิ้น10ข้อนะครับข้อ,ข,อข้อกอไก่นะครับหน้าที่ในการปกป้องประเทศก็เป็นหนึ่งในหน้าที่ของปวงชนชาวไทยนะครับ ขอไข่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดก็ถือว่าเป็นอีกหน้าที่หนึ่งของปวงชนชาวไทยแต่ว่าคอควายนะครับหน้าที่ในเรื่องของการรับราชการตามที่กฎหมายบัญญัตินะครับไม่ใช่หน้าที่ของปวงชนชาวไทยนะครับซึ่งถ้าจะถูกนะครับข้อนี้จะถูกต้องเพิ่มคําว่าหน้าที่ในการรับราชการอาหารตามที่กฎหมายบัญญัตินะครับ ข้อนี้นะครับก็ตอบขอควายนะครับคราวนี้เรามาดูกันอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือโจทย์เขาถามว่ารัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการศึกษาตามความต้องการในระบบต่างๆรวมทั้งส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิตและจัดให้มีการร่วมมือกันร,ระหว่างหน่วยงานใดในการจัดการศึกษาทุกระดับก็ไก่รัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชน ขอไข่หน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นคอควายรัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นและภาคประชาสังคมงองูหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นและภาคเอกชนทรบทวนในส่วนของคําถามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโจทย์ถามว่ารัฐต้องดําเนินการให้ประชาชนได้รับการศึกษาตามความต้องการในระบบต่างๆรวมทั้งส่งเสริม ให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิตและจัดให้มีการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานใดในการศึกษาในการจัดการศึกษาทุกระดับนะครับก็ไก่รัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนขอไข่หน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขอควายรัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคประชาสังคมงองูหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนนะครับข้อไหนถูกต้องครับลอง ตอบกันมาครับผมขออนุญาตที่จะเฉลยเลยกันนะครับก็ตอบกอไก่นะครับกอไก่ก็คือรัฐองค์กรปกครองสง่วนทถิน่นและภาคเอกชนซึ่งตรงนี้นะครับปรากฏในมาตรา54วรรค3นะครับซึ่งเขากล่าวว่ารัฐนะครับต้องดําเนินการให้ ประชาชนได้รับการศึกษาตามความต้องการในระบบต่างๆรวมทั้งส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิตและจัดให้มีการร่วมมือกันระหว่างรัฐนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนนะครับในการจัดการศึกษาทุกระดับนะครับข้อนี้ก็ตอบกอไก่นะครับครับในส่วนของคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านที่จะกําลังนะครับเตรียมตัวในการสอบท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสายงานผู้ปฏิบัตินะครับสายงานวิชาการและก็สายงานผู้บริหารท้องถิ่นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังรับชมนะครับก็คงจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแลวกันแล้วก็พบกันคลิปหน้าในเรื่องราว เกี่ยวกับแนวข้อสอบในกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับผม